ฮัลโหล ฮัลโหลครับ โอ้ดีมาก ฮัลโหล ฮัลโหล ไหน butterfly กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปไหน butterfly อยู่ไหนผีเสื้ออยู่ไหนครับ โอ้โห เก่งจังเลย shark ปลาฉลาม ไหน shark baby shark ดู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 ไหน shark ปลาฉลามหยิบให้มามีหน่อย
ขอบคุณครับ
อ้าว whale ปลาวาฬ whale ปลาวาฬอยู่ไหนครับ whale ปลาวาฬไหนปลาวาฬปลาวาฬปลาวาฬสีน้ำเงินปลาวาฬโอ้โหเก่งจังเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลูก
อันนี้มันตัวอะไรวะด้วงเหรอ
อืม
ไหนด้วง Rhinoceros beetle ไหนด้วงครับตัวด้วงคามิว
อ่ะหยิบเร็ว
ไหนด้วงไหนด้วง
ป๊าป๊าให้หยิบตัวไหนลูก
ด้วง ไหนด้วงกวางนี่ด้วง
อ่ะหยิบเร็ว
ไหนด้วงครับด้วงอยู่ไหนโอ้โหเก่งจังเลยอ้าวช้าง elephant ไหนช้าง elephant ช้างโอ้โหเก่งจังเลยครับไหน grape องุ่นไหน G grape องุ่นโอ้ดีมากไหนหนอนหนอนหนอน caterpillar ไหนหนอนหนอนหนอนกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปไม่ใช่อันนี้เตียงไหน
หนอนอยู่ไหนลูก หนอนอยู่ไหนลูก
ไหนหนอนอยู่ไหนหนอนอยู่ไหนหนอนกระดึบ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 
ดูดีๆ อ่ะหมีแพนด้าก่อนกันอะ
กระดึบ อันไหนมีแพนด้ามันมีแพนด้า รถไฟรถไฟไหน train รถไฟปูนปูนชักกระชักชักกระชักเก่งจังเลยอ้าว